เข้าหนึ่งร้อยแปดสิบวันของอบตแล้ว สภาของอบตเนี่ย จะหมดวาระยี่สิบเจ็ดพฤศจิกายนหกแปด เขาจะเริ่มนับหนึ่งร้อยแปดสิบวันเมื่อไหร่ เริ่มแล้วครับเริ่มที่สามสิบเอ็ดพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดกฎหมายเนี่ย ให้ สามารถหาเสียงได้ก่อนครบวาระหนึ่งร้อยแปดสิบวันดังนั้นนะครับตอนนี้ผู้ที่จะลงนายกอบต คุณอยู่ในหนึ่งร้อยแปดสิบวันแล้ว ถ้า คุณจะหาเสียง เพราะว่า เขาให้หาเสียงได้ตั้งแต่หนึ่งร้อยแปดสิบวันก่อนวันครบวาระแต่เมื่อกฎหมายเปิดช่องให้คุณหาเสียงได้ เห็นไหมครับเมื่อเปิดช่องให้คุณหาเสียงได้ คุณก็มีโอกาสหาเสียงเลยแต่การหาเสียงของคุณคุณก็ต้องดูว่า คุณจะทำช่องทางไหน เห็นไหมครับ ถ้าคุณจะทำ คุณต้องแจ้งกกต.ก่อนนะครับอย่างเช่น คุณจะหาเสียงผ่าน Facebook หรือแอปพลิเคชันอื่นๆไม่ว่า TikTok ไลน์ หรืออะไรอื่นท่านก็ต้องแจ้งกกต.ก่อน